อ่าเดี๋ยวเราจะมาขุดกันต่อ นี่ นี่ครับ อ่านี่ไว้ ขุดเป็นกองเลยโอ้ โอ้ขุดเก่งมาก ไอ้ ขุดเก่งมากครับนี่ นี่ นี่อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืมโอ้เต็มแล้วป้ายเทพอืม อืมอืม นี่ นี่ถึงแล้วอ๋อคันใหญ่มาแล้ว โอ้โหดินก้อนใหญ่ปูนตึ้ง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  ตึ้ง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 ปูนปูนเทพโอ้ หลายอย่างเลยอ๋อกระบะมาแล้วแป๊บเลี้ยวกระบะมาด้วย กระบะเอาเอาเล็กๆครับกระบะนะมาเกตเอาเล็กๆอ๋อ ไม่ใส่แต่กระบะ ไอ้โอ้ อ๋อ รถติดนะครับรถติดทำไงครับ อ๋อ รถติดรถติดโอ้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ โอ้โหหนักมากหนักมากอืม เรียกเพื่อนมาช่วยแล้ว ทำไงครับเข็นเลยโอ้ยเข็น โอ้ย ออกได้แล้วเฮ้ยเป็นไง ไอ้รถเกตฝังเกตรถบอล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 เออ กูจะเทยังไงเขาบอกแล้วกูจะเทยังไงอ้าวช่วยเรายกมาช่วยหน่อยปืนปืนเขาบอกจะเทยังไงเอายกมาช่วยเลยครับนี่ งัดแม่งเลยครับป้านงัดมาเลยครับปืนปืน โอเค นี่ อ้าว เท เทไปแล้วอืม อ้าวเรียบร้อยครับ ยกยกมาทิ้งเลยปึ๊บ อืมอืมเสียบไปเคจอดไปจอดก่อน อืม เดี๋ยวเรามาดู อี พี ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ